สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผม Modify Racing นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนแนวทางหรือสเต็ปการเล่นเว็บพนันนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ได้แนะนำให้คนมาเล่นนะครับ แบบเป็นแนวทางหรือเป็นตัวอย่างนะครับ ที่แบบคนที่ติดนะครับ ติดแต่เล่นไม่เป็นนะครับ เล่นไม่เป็นแบบ เล่นแล้วโดนกินในแบบตาแรกเลยนะครับ ไม้แรกเลยครับ สมมติคุณเปิดมาเล่นบาคาร่านี่เสียหมดเป็นพันนะครับ แบบเว็บแรกตาแรกและเสียนะครับเดี๋ยวผมจะบอกสเต็ปให้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นแรงให้ผมสู่ แรงกำลังใจนะครับ ให้ผมสู่ สองพัน sub เร็วๆนะครับ ก็ เราเข้าเรื่องกันเลยนะครับ ก่อนแรกนะครับ เข้าไปที่เว็บนะครับ เว็บเขาก็จะมีประมาณนี้นะครับ ให้ใส่ชื่อนามสกุลประมาณนี้ ผมฝากดูผมฝากยอดฝากหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าครับรวมๆเป็นห้านะครับ รวมๆเป็นห้า เพราะว่ายอดฝากรอบแรกอีกครับ ยอดฝากรอบแรกอีกนะครับ อืม ห้านะครับ จำไว้นะครับ อ่านี่ครับ เว็บที่ผม อ่าเล่น แป๊บหนึ่งนะครับ ในคลิปนะครับเมื่อกี้คลิปผมตัดผิดไปนิดนึงนะครับ เออผมลืมเปิดเสียงนะครับ ผมก็ต้องเลยมาอัดใหม่นะครับ อืม นี่ครับ ผมเล่นอยู่เว็บ เจ็ดเจ็ด up นะครับ เจ็ดเจ็ด up นะครับ เพื่อนผมแนะนำมานะครับ แนะนำนะครับ สเต็ปการเล่นนะครับ ผมได้ศึกษามาเก็บทุกเว็บนะครับ เกมมันก็เหมือนกันหมดนะครับ แต่เว็บนะครับเขาเหมือนรู้กันกับการพนันนะครับเขาก็ ส่วนมากอ่าพวกสล็อตพวกอันนี้นะครับ เขาจะเข้ากันดีนะครับอ่าพวกบาคาร่านี่ส่วนน้อยมากครับ ที่เขาจะนั่น แต่ที่บาคาร่านะครับ ผมแนะนำให้เป็นเซ็กซี่นะครับ เซ็กซี่นะครับ จะได้ จะได้เอ่อจะได้ง่ายกว่านะครับ เอส เอ นี่เพื่อนผมเล่นเสียเสียเยอะมาก มันมันเล่นมันดูยากครับ ให้ให้มันโกง เพื่อนผมว่ามันโกงนะครับ อ่าอ่า เอส เอ นะครับ แต่ผมก็ไม่รู้หรอกครับ ความเป็นจริงเป็นยังไงนะครับ อืม ก็แนะนำเซ็กซี่ก่อนนะครับ อ่า มือใหม่นะครับ เซ็กซี่ก็คืออันนี้นะครับ อ่า ดูที่ลูกศรนะครับ อืม อ่าถ้าผมเปิดมาสมัครปุ๊บฝากไปยอดหนึ่งร้อยนะครับ ยอดยอดหนึ่งร้อยนะครับ ผมเปิดมาผมเล่น อ่า นี่ครับ ที่เพื่อนผมบอก ผมก็ฝากยอดไป ฝากยอดไป แล้วผมก็กดเล่น ผมก็กดเริ่มเล่น ฝากยอดไปหนึ่งร้อยนะสมมุตินะครับ ผมก็ไม่ได้สอนเล่นนะบอกเป็นแนวทางที่แบบโดนโกงอะไรพวกนี้นะครับ ก็คุณจะได้อ่าพิจารณา ผมปรับเสียงแป๊บนึงนะครับ เนี่ยประมาณนี้ครับ คอมโบจะแตกประมาณนี้ถ้ามันมีสีทอง สีทองสองอัน อันนี้คือคอมโบนะครับ คอมโบแตก แตกมากแตกน้อยก็แล้วแต่นะครับ อืม ที่ผมเล่นตาแรกผมไม้แรกผมแตกเลยก็เพราะว่า มันเหมือนกับเขาให้กับมือใหม่นะครับ มือใหม่ มือใหม่แบบ เออ ให้เขาได้ติดนะครับ เพราะว่าถ้าใครได้ตาแรกครับ มันก็อยากได้อีกใช่ไหมครับ อืม เขาก็เลย ทำทำแบบให้เราอะได้แตกเลย ไม้แรก ไม้แรก มันจะแตกประมาณช่วง เอ่อสี่สิบบาทนะครับ ถ้าเราหมุนเหลือสี่สิบหรือ ยี่สิบสุดท้ายเนี่ยมันจะแตกนะครับ ถ้าสมัครใหม่นะครับ ถ้าสมัครใหม่นะครับ สมัครใหม่ ถ้าสมัครใหม่นะครับ เออ มันจะเป็นประมาณนี้นะครับ มันจะได้ ได้ของผมแตกสูงสุดของ อ่า เจ็ดเจ็ดเจ็ดเนี่ยครับ แตกสูงสุดได้หกร้อยนะครับ หกร้อย ผมก็ถอนออกมาห้าร้อยแล้วหมุนต่อแล้วก็คือหมดเลยครับร้อยกว่านะครับ อืมคุณก็ดูเอาครับ ถ้าร้อยกว่าไม่ ไม่ได้นี่ เอิม แล้วก็ ร้อยเดียวนี่ ในตาแรกยังได้ครับ คุณก็คิดเอาว่า ว่าเขาให้ ให้หรือระบบ หรือให้หรือว่ามันเป็นโชคของเรา ก็ ก็ไม่รู้นะครับ ตามนั้นนะครับ แล้วแต่คุณจะคิดนะครับ หมุนร้อยนะครับ ถ้าคุณไม่หยุดนะครับ มันจะเหมือนให้อาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะครับ ถ้าคุณเล่นต่ออย่างกับผมครับ คุณก็จะเสียมากกว่าครับ ผมเสีย น่าจะเสีย เสียมากประมาณเสียกว่า ประมาณหกร้อยนะครับ ได้มาห้าร้อยเสียหกร้อยนะครับ และหลักสูตรในการเล่นนะครับ ก็คือ เอาง่ายๆนะครับ คุณต้องสมัครมาสามเว็บนะครับสามเว็บสามเว็บผมว่าหลักการเดียวกันหมดเลยครับ เว็บเขาจะให้อาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะครับ แบบให้เงินนะครับ ถ้าหมุนสล็อตนะครับ ถ้าหมุนสล็อต เว็บเขาจะให้นะครับ ที่ผมถามพี่เขามานะครับ พี จี นะครับ พี จี จะแตกโบนัส โบนัส น่าจะเว็บอื่นนะครับ น่าจะเว็บอื่น พี จี จะแตก จะแตก อ่า ครั้งหนึ่งครั้งนะครับ ผมว่า น่าจะแตกหนึ่งครั้งต่อสัปดาห์นะครับ แตกเลยคือหมุน หมุนสี่ หมุนสี่น่าจะแตกอยู่ หมุนสี่บาทนะครับ แตกอยู่ห้าพันกว่านะครับ คือแตกครับพี่ผมแตกห้าพันกว่าใน ไม่รู้นะครับไม่กี่รอบ แล้วคือ ประมาณนี้ครับ อืม ทุกเว็บทุกอันมันก็มีเกมเหมือนกันหมดครับ แต่เว็บไหนเขาจะแจกเยอะกว่ากันนะครับ ประมาณนี้ครับ เอาสมัครไว้สามเว็บเลยครับ เว็บไหน หนึ่งอาทิตย์คุณน่าจะได้ประมาณ แตกสาม สามเว็บเลยครับ เว็บละหนึ่งครั้งหนึ่งครั้ง แล้วคุณอาจจะได้ประมาณ สูงสุดน่าจะได้เก็บห้าหกพันนะครับ ผมว่า แล้วคุณก็เก็บไว้นะครับ เก็บไว้แล้วอาทิตย์หน้า หรือว่าหรือว่าจะเปิด จะเปิดเว็บใหม่ก็ได้นะครับ เว็บใหม่อีกก็ได้ครับ ที่คุณรู้จักที่คุณ คาดว่าจะได้นะครับ ก็ ก็ลองเปิดดูนะครับ เออ แต่ผมแนะนำให้เปิดสักสามเว็บพอครับ มันไม่ต้องเอาเงินหมุนมา เอาพอใช้นะครับ แล้วก็เปิดเปิดไปนะครับ คุณก็แบบใช้หลักการนะครับ ไม่ต้องแบบร้อนเงิน ไม่ต้องแบบ อ่าเขาเรียกว่าการพนันเข้าสิงนะครับ เราต้องจะใช้อ่า วิจารณญาณนะครับ ของตัวเองนะครับ เอ่อ ในความคิดสติคิดให้ดีนะครับ อ่าการการพนันอาจจะเข้าสิงนะครับ คุณก็คิดให้ดีนะครับ ก่อนที่จะทำอะไรลงไปนะครับ อืม ถ้าคุณแล้วคุณคุณได้มาปุ๊บแตกปุ๊บผมถอนเหลือสักประมาณร้อยหนึ่ง เหลือสักประมาณร้อยเหลือสักประมาณร้อยที่คุณฝากไปนะครับ แล้วคุณก็ ลองเล่น ไม่ต้องเล่นอันเดิมก็ได้ครับ แต่ถ้าคุณอยากลองก็เล่นอันเดิมครับ ถ้ามันไม่แตกมาผมอย่าโทษผมแล้วละกันนะครับ ผมเหลือร้อยหนึ่งไปเล่นอันอื่นนะครับ ผมว่าโอเคกว่า ถ้าถ้าคุณจะลองอันอื่นนะครับลองอันอื่นดีกว่า ถ้าเล่นเดิมมันเหมือนเอาคืนนะครับ เอาคืนคืนทุน ก็ประมาณนี้ครับ หลักสูตรในการเล่นนะครับ ในการเล่นนะครับ เล่นบาร์แล้วแต่ครับ เล่นบาร์แล้วแต่ อ่าโชคเลยนะครับ ประมาณนี้ครับ อ่า ใครที่ต้องการ ต้องการเขาเรียกว่า อ่า โปรโมชั่นนะ โปรโมชั่นในการรับเงินนะครับ คุณต้องสมัคร อ่า สมัครผ่าน LINE นะครับ LINE เจ็ดเจ็ดเจ็ด up นะครับ ผม เดี๋ยวนะครับ อืม เจ็ดเจ็ดเจ็ด up เนี่ย ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ แล้วก็เนี่ยช่องอันที่สี่นะครับ เว็บทางรู้จักทางใด คุณก็บอกว่ารู้จักทางผม แล้วคุณก็ใส่ เอ่อ นะครับ ใส่ เอ่อ เขาเรียกว่าใส่ user ผมนะครับ user ผม user ผมอยู่ไหนว่า เนี่ย user นะครับ user ผมจะทิ้งไว้ข้างล่างนะครับ ประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็มีเรื่องแค่นี้นะครับ มาแนะนำให้ทุกคนครับ ก็ไม่อยากให้ทุกคนติดมากนะครับ ติดจนเสียบ้านเสียรถเสียทุกอย่างนะครับ ก็เล่นอย่างพอนะครับ อย่างพอประมาณนะครับผมนี่ก็มีเรื่องเท่านี้ครับ ขอบคุณครับที่รับชม